เจ้าว่าขึ้นบันไดเขาเจ้ามาแล้วตี้มาเขาให้ข่อยแน่ข่อยยากใส่ตัวโลดเด้อเฒ่าแม่เด้อย่ำกินเขาให้เมียเพียงกินก่อนคันสิทาผัวก็อิ่มมาแล้วจังว่าย่ำกินเขาให้เมียเพียงกินก่อนให้เมียกินตั้งแต่ตอนให้ผัวสดตั้งแต่น้ำขันเล่มกลางจังค่อยดี เอามันปานแมวพนนะเมียนบ่เท่าแม่ <laughs> บ้านนี้เป็นจังไดสมัยใหม่บ้านนี้มีตั้งแต่เหตุเคยข้องลวงพะนะจังไดจังว่าเหตุเลยข้องลวงสมัยนี้สมัยใหม่สมัยโคสังคมก้มหน้าเคลียสมัยแต่ก่อนขันว่าสังคมก้มหน้าเป็นดำไห้ดำหน้าบัดสมัยสู้มือนี้เพิ่นเอิ้นว่าสังคมก้มหน้าเคลียเคลียอยู่หันละเคลียไปเคลียมาไปพ่อของดีก็มีโทรศัพท์เอิ้นกันเพิ่นว่าสมัยนี้สมัยใหม่สมัยคุยสองหางสมัยทางสองสันคนคุยกันอยู่แขนศอกเว้าขึ้นมายับขึ้นมาฮัลโหลอยู่รอเขียนศอกนี่เด้เท่าแม่นี่แหละจังได้ว่าสมัยคุยสองหางสมัยทางสองสันคนคุยกันอยู่แขนศอก เว้าขึ้นมาเอิ้นผัวมากินข้าวเฮ็ดแนวกินแล้วเรียบร้อยก็สิไปเอิ้นผัวจักสิไปเอิ้นไสบัดเนี่ยบายได้โทรศัพท์มาโทรหาผัวอันโทรศัพท์ผัวนั่นโตสุดท้ายมันนั่นเป็นเลข6กดไปกดมาเพิ่นเห็นเลขเก้าว่าเป็นเลข6ซะแล้วกดปั๊บลงไปไปตกไสไปตกหลวงพ่ออยู่วัดพุ่นน่ะบัดเนี่ยเฒ่าแม่ หลวงพ่อบายโทรศัพท์ขึ้นมาได้ฮัลโหลพะนะหลวงพ่อว่าผู้เมียว่าแม่นผัวเจ้าของมึงอยู่ไสพะนะว่า <laughs> ขึ้นทันทีเลยเฒ่าแม่มึงอยู่ไสพะนะว่า พอเราอยู่วัดเราก็ว่าอยู่วัดพี่แล้วพะนะหลวงพ่อว่าเว้าดีๆพะนะมึงไปเฮ็ดหยังอยู่วัดพะนะผู้เมียว่าเป็นพระจังค่อยอยู่วัดพะนะว่ามึงบวชแต่เหิงว่าซั่นว่าซอไปอีกเด้อเฒ่าแม่มึงบวชแต่เหิงพะนะว่าผู้ใดอนุญาตให้มึงบวชพะนะผู้หลวงพ่อก็ใจหายคือกันซะแล้วห้วยข่อยบวชอยู่นี่ได้10 กว่าปีแล้วได้ละแม่ออกพะนะแล้วว่าเอาไอ้เจ้าหัวคู่ติผู้ขาผู้ขาว่าแม่ผัวเจ้าของอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อผู้ขาพะนะว่าบ่ฮู้ละว่าซั่นพระก็เครียดเป็นคือกันละพะนะเจ้าด่าพระกาพานี่เจ้าต้องบาปละตะยานครึ่งหนึ่งพะนะว่าผู้ขาขอโทษขออภัยเด้อหลวงพ่อบาดสิลงพะยังว่า ถวายพระพรเด้อหลวงพ่อพะยังไปไหว้อยู่เด้อหลวงพ่อบ่มีความเว้ากันเลยว่านมัสการเด้อแม่ออกพะนะ นี่ล่ะเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นว่าเขามาแล้วเหตุเขาคล้องเคยเหตุเลยคล้องหลวงจักน้อยบัดนี้เห็นผัวกินเหล้าเมามาอย่างดีบัดนี้เฒ่าแม่ร้องเพลงมาพร้อมอย่างดีว่าเหล้าเอ้ยเอ้ยเหล้า เหล้าเอ้ยเอ้ยเหล้า เมากินเมากะมา มากินมากะเมา จอกหนึ่งละหูสันลอ จอกสองละหูสันทีวีจอกสามจอก สีดึงหำออกมาเหี่ยว มันดึกมองอ่ะอันนี้เบ้าพื้นเถ่าเก่าโบราณบ่มีดอกเถ่าพ่อเถ่าแม่บาดนี้ประวัติสงกรานต์เป็นมาจังใดเว้าสู่พ่อสู่แม่ของเฮาฟังเดียนไอเดียนนี้ได้แก้บุญเขากำพนาว่ามันเป็นมาจังใด บาดนี้คำว่า มามีผีสูลงเรือลองไปในน้ำจังมาลงเรือขามคงค่าแม่น้ำใหญ่สิเว้าเกสิบให้ฟัง จังว่าลงเรือขามคงค่าแม่น้ำใหญ่เมื่อจับใบตะไคร่น้ำบาดเรือเวียงดอกเลียนไปใบตะไคร่ก็เลยขาดคามือหูว่าเป็นอาบัติแต่กะปกปิดไว้ต่อมาถึงวันไก่จวนตายมาหอดอยากแสดงอาบัติออกพิสูลาบานันหาได้กะบ่มีด้วยผลกรรมวันนี้ตายเราเกิดเป็นสัตว์ชื่อว่านาคเอกลาคันตีอยู่ในวังน้ำกรรมนั้นตามมาต้องสนองน้ำคำทรงชานันที่สูสงถือกันมาแต่บนเดี๋ยวนี้จึงโยกรรม บัดนี้บุญคุณล้านเดี๋ยวบัดนี้ออกจากบุญเขากรรมดาแม่เท่าแม่เอิ้นว่าบุญคุณล้านเพิ่นมายังมีสองพี่น้องเห็นหน้าทงเดียวกันพ่อเขาเป็นนำน้องน้องเลยส่วนพี่ไส้สิเฮ็ดเขามัดโทไปถวายองค์เจ้าทางพี่ไส้เลยเว้าบ่หัวซ้ายจากต่อพี่ไส้นั่นก็บ่ตกลงคำน้องเว้าก็ได้ดอกแบ่งหน้าพี่เก่าทั้งนั้นน้องเก่าทั้งนี้แบ่งเครื่องคนละแบ่งเฮ็ดเอาไผเอามันแบ่งกันคนกำน้องไส้นั่นก็เลยนำเอาเขามา อายาตนับได้ตั้งเก้าครั้งท่านให้แก่พระองค์ปรารถนานาให้เป็นนออรหันต์ในอนาคตาสาสิมาไพนาพ่อมาดับพัน บังเกิดศาสนาพุทธเจ้าเฮาเพดอกเพเห็นผู้พี่ก็เลยได้ทำท่านเทียหนึ่งปรารถนาอยากได้เห็นเก่งดอกแห่งธรรมให้สำเร็จโตกรรมเป็นพระบุคคลในอนาคตาศาสนาพระองค์เจ้าด้วยผลบุญเราเขาไปท่านถวายบาทได้มาเกิด ศาสนาพุทธเจ้าองค์เอานอพุทโธเป็นสาวกผู้สุดท้ายชื่อว่าสุภัททะมันเป็นมาจังสี่ละพอเอ้ยจำไว้บุญเขาจี้ต่อไปหอดเดือนสามมาเต่าเฮาทั้งบุญเขาจีนั่งปุณนาท่าสีนั่งได้จีเข่าแบ่งท่านให้แก่พระองค์พ่อท่านแล้วพระองค์เทศนาสอนได้สำเร็จโสดาบันดังใจประสงค์แม่งด้วยผลท่านเขาแห่งพลาแห่งข้างก่อนจนมาหอดผลหลอนเฮาปีจึงเหตุนำบาดเดียวหอดเย็นซี่เป็นบุญผเวทพนาเพิ่นว่าประวัติบุญผเวทเป็นมาจังไหนเพิ่นว่าจังว่าในเขานั้นพามาลัยองค์เอาผู้ปัญญากากันจังเพิ่นได้เทศมาไล่หมื่นมาไล่แสนเท่าแม่พามาไล่องค์เอาผู้ปัญญากากันขึ้นไปถึงสวรรค์ไปไหว้ท่าเกียแก้วเวียวเหลี่ยมดอกซองใส เลยไปเห็นทางไทยองค์นอพระศรีอาน ได้ถามถึงสุขทุกข์มนุษย์คนภายใต้ พระมาลัยเลยได้แสดงความแจ้งเหตุพวกมนุษย์ใต้พื้นทำสร้างดอกเตบุญ ฟังเราอยากพบพ้อองค์นอพระศรีอาน พระเมตไตรเลยขานสร้างมาใจแจ้ง บอกให้เข้มพุ่มเพิ่นโลกามนุษย์โลก อยากเห็นข้าพระเจ้าให้ทำสร้างดอกต่อท่าน กลับไม่เข้าลบทางพ่อแม่สัมมณะ อย่าทำลายศาสนา ยุยงให้สมห่าง ให้โอสาทำสร้างฟังลำมหาชาติ วันเดียวจบครบถ้วน คันถือไว้ดอกใส่ใจ คันฟังแล้วใครได้บัดจังสิเห็นพระศรีอานต่อมาภายหน้า พระมาลัยจังมาบอกแก่ฝูงเศร้าเสียมนุษย์คนบุญต่ำ จึงได้พากันทำบุญพระเวทอยู่เรื่อย บ่มีเว้นดอกขาดสาย พวกพ่อแม่น้องไอถือเป็นแบบประเพณีมาแต่ดึกดำบรรพ์ทุกวันเดียวนี้ บุญหลั่งน้ำกะมีกำหนดกันเดือน 5 เป็นมาแต่เก่า บัดนี้มาฮอดของแท้แล้วเฒ่าแม่ มื้อนี้บุญตรุษสงกรานต์ตรงกับวันที่ 13 วันพุธ เพิ่นว่าปีนี้นาคไข่น้ำสองตูพะนะพ่อ นางสงกรานต์ชื่อว่านางมณฑาเทวี ภักษาหารได้แก่กินนมกับเนย ว่าฝนตกมีอยู่ 100 ตกมนุษย์สาโลกนั่น 55 พะนะเพิ่นว่า ขี่ม้าบนหลังหยัง บนหลังสัพพะ หรือว่าแพะ อันนี้บอกคร่าวๆ เด้อเฒ่าแม่เด้อ ให้ฟังเด้อ บาดนี้บุญสงกรานต์เดือน 5 เป็นมาเอาบุญสงกรานต์เพิ่นกะเว้าคนเฒ่าดอกเพิ่นถือ พอแต่ตกฮอดมื้อวันที่ 13 เอาพระลงตีกลองบ่าว เอาพระลงตีกลองดอกบ่าวสาวหดน้ำ ยามมื้อแลงเขาเล่นสีกาลงทามุ่นเหตุความเป็นมานี่ แสดงไว้ดอกไทย
เอาไหม เอาไหม เอาไม้ไปเปลี่ยน
ขนาดจับใส่อยู่ปานใดยังเข้าเข้าออกออกอยู่
เปลี่ยนกัน เอาตัวยี่เอวครับ เอาตัวยี่เอว เอาตัวยี่เอวครับ
เอาใส่เลยค่ะ
เอาตัวยี่เอวนะครับ เอาตัวหมอแคนครับ
มันหลายตัวแล้วมันเลยยากกันเนาะ